แต่ไปถามถึงเรื่องโพลนะ คุณโน้ต
ครับ
เรื่องโพล โพลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณบอสเนี่ยนะฮะ
อืม
นี่ฮะนายแพทย์แท้จริงสิริพานิชนะครับเลขาธิการมูลที่เมาไม่ขับนะครับพร้อมกับ สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลนะครับเขาสำรวจว่าประเด็นเรื่องยุติธรรมพึ่งได้หวังได้ โอ้โหคือพอผมเห็นเห็นผลของโพลนี้นะ
อืม
ถ้าผมเป็นหน่วยงานที่เขาไปสำรวจเนี่ยนะหมายถึงหน่วยงานตั้งต้นน่ะที่เขาไปสำรวจหน่วยงานของเราเนี่ยเห็นแล้วแทบจะ
ครับ อืม
ลาตาย
ครับ
นะครับเขาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสอง ฮะ
อืม
ต้องการให้อัยการมาชี้แจง อัยการกับตำรวจออกมาชี้แจง
ครับ
นี่ครับเอาวันนี้แหละได้เห็นแล้วล่ะนะครับอัยการตำรวจมาชี้แจงแน่นอนครับนี่ฮะ แต่ว่า ความเห็นต่อฝ่ายการเมืองนะครับบอกว่าร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ระบุว่าไอการที่เชิญทั้งอัยการทั้งตำรวจมาเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นการซื้อเวลาเพื่อลดกระแสเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่เชื่อว่าจะพึ่งพาได้นะฮะ
ครับ
ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับบอกว่าพึ่งพากระบวนการยุติธรรมไม่ได้ นี่ครับร้อยละ แปดสิบหกจุดหก บอกว่ารู้สึกหมดหวังต่อกระบวนการยุติธรรมไทย แปดสิบสองจุดห้า เศร้าใจเป็นทุกข์ แปดสิบสองจุดสาม อับอายไปทั่วโลก หกสิบห้าจุดห้า สูญเสียความภูมิใจในความเป็นคนไทย
อืม
คุณโน้ตฮะแต่ละอันฮะ
มันบ่งบอกชัดเจนครับผม
โอ้โห อืมนะครับ เรื่องนี้เนี่ย เอ่อเราจะยอมไม่ได้นะครับนะฮะในส่วนของคือแต่ละองค์คาพยพในสังคมเนี่ยเขาก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับกรรมาธิการโดยคุณศิระเนี่ยก็ชัดเจนฮะเชิญมาชี้แจง
ใช่ อา ครับ
อัยการก็ตั้งกรรมการสอบกันเอง
อืม
ตำรวจก็ตั้งกรรมการสอบกันเอง
ครับ
อ่าที่ที่ประชาชนเขามองว่าซื้อเวลา
อืม
เอ่อตั้งไปก็เท่านั้นไม่มีผลแน่นอน
ครับ
แล้วก็มีอีกผลผลผลสำรวจหนึ่งบอกว่าเขาไม่เชื่อว่า หลังจากที่ตั้งกรรมการสอบแล้วเนี่ยผลการสอบจะสามารถเปลี่ยนแปลง
อืม
สำนวนเปลี่ยนแปลงความเห็นของอัยการที่สั่งไม่ฟ้องได้แล้วจะทำกันไปทำไม
ครับ
คุณโน้ต
และที่สำคัญก็คือมันมีอยู่ อยู่ประโยคนึงนะครับที่เขาบอกว่าในกรณีในการตั้งกรรมการสอบเนี่ยในส่วนของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คือยังเร็วเกินไปที่จะสา ที่จะสรุปว่าสามารถรื้อคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่ได้อีกหรือไม่
อืม
เพราะว่า ตามหลักของกฎหมายแล้วเนี่ยครับหากความเห็นสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดเนี่ย
ครับ
อัยการไม่สามารถสั่งฟ้องคดีได้
ใช่
เว้นแต่มีพยานหลักฐานใหม่
เออ
ทีนี้แหละครับ ก็คือต้องไปหาพยานหลักฐานใหม่มา
อืม
ครับ
นี่ฮะนี่ครับ ในส่วนของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับที่ตั้ง ชุดทำงานมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณประยุทธ์เพชรคุณนะรองโฆษกอัยการสูงสุดก็แล้วก็ทำหน้าที่เป็น
อืม
เลขานุการ
ครับ
คณะทำงานเนี่ยนะฮะผ
อืม
ู้ช่วยเลขานุการคณะทำงานที่อัยการสูงสุดตั้งมาสอบคดีนี้เนี่ยนะครับก็เห็นว่าเมื่อวานนี้ประชุมไปแล้วรอบหนึ่ง
อ่า ใช่
นะครับเขาจะพิจารณาในสามประเด็นด้วยกันนะคุณโอ๊ตครับ
ครับผม ก็คือประเด็นแรกก็คือ คำสั่งดังกล่าวเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อืม
ประเด็นที่สองก็คือการพิจารณาสั่งคดีของอัยการเป็นไปตามระเบียบกระบวนการหรือไม่
ครับ
และประเด็นสุดท้ายก็คือคณะทำงานเนี่ยจะพิจารณาว่ามีเหตุและผลในการพิจารณาอย่างไรที่อัยการสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์ ครับผม
คือคือผมก็ถามแล้วจะจะสอบกันทำไมวะเนี่ย
ครับ
คือสมมติว่าสอบว่าประเด็นแรก
อืม
คำสั่งดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ครับ
ผมว่าถ้าตามหลักเกณฑ์มาเนี่ย
อืม
มันก็ชอบ
อ่า
ถูกไหมคุณโน้ตนะเขามีอำนาจหน้าที่ไง
ใช่ ครับ
เออแต่ต้องไปดูก่อนว่าไอ้พยานนั้นนะคุณเชื่อได้อย่างไร
อืม
นะเออแต่ว่า แหมผมฟังประเด็นที่เขาจะไปสอบกันเนี่ยนะดูแล้วมัน
ใช่ และที่สำคัญคือเมื่อเมื่อวานในการสอบเนี่ยก็ยังไม่ได้บทสรุปนะครับ
เหมือนมันไม่ได้อะไรอ่ะ
แล้วก็ก็เลื่อนมาเป็นวันนี้
อืม ครับ
เลื่อนอ่าโดยเขาเริ่มสอบกันตั้งแต่เก้าโมงที่ผ่านมา ก็คาดว่าวันนี้น่าจะมีบทสรุปในส่วนของกระบวนการยุติธรรม
อืม เขาก็ให้เวลาอยู่นะเจ็ดวันนะสักอย่างนะนี่ฮะ
ใช่ครับ อืม
ฝากตำรวจนะครับก็ที่มีคำสั่งตั้งพลตำรวจเอกสัตวัฒน์หิรัญบูรณะนะครับที่ปรึกษาพิเศษตรเป็นประธานฮะมีกรรมการรวมแล้วสิบนายเนี่ย
อืม อืม
<laughs> เขาก็ดูว่าเออมันจะได้อะไร
อืม สอบวันนี้นะครับ สิบโมง
จะจะเริ่มประชุมกันวันนี้
ใช่ครับ
อืมนี่ครับนี่ฮะ
อันนี้ก็จะมีกรอบระยะเวลาไม่เกิน สิบห้า วัน นี่ต้องรายงานผลให้ทางผบตรคือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาทราบ
อืม อืมอ๋อจากทิพย์ยังไม่ท่าเออท่านผบตรยังไม่ทราบเรื่องนี้
ครับผม อ่า ใช่ อันนี้คือรอผลในการสอบข้อเท็จจริงทางคดีครับผม
อ๋อรู้แล้วว่าเกิดเรื่องนี้เออแต่อยากรู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ใช่ ครับ
ก็เลยตั้งกรรมการสอบขึ้นมา
ว่ามีเหตุผลอะไรที่ ไม่โต้แย้งทาง อ่าคำสั่งเด็ดขาดของอัยการ
ยังไม่หมดฮะ
ครับ
ตำรวจที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไม่หมดฮะ
อ่า
ย้อนกลับไปครับก่อนหน้านี้มีตำรวจเจ็ดนายฮะ ถูก เหมือนกับมีข้อมีข้อพิรุธนะครับแล้วก็มีเรียกว่ามีการลงโทษนะ
อืม ครับ
คือเจ็ดนายเนี้ยมีการถูกลงโทษแตกต่างกันออกไปนะฮะผิดวินัยไม่ร้ายแรงอะไรก็แตกต่างเนี่ยนะก็นี่ฮะผมก็เอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม อืม
คนแรกครับพลตำรวจพลตำรวจตรีกิตเปียแก้วนะครับนี่ฮะคนที่สองครับพันตำรวจเอก
กฤษเปียแก้วครับ อ่า พันตำรวจเอกสุคุณ
พรหมายน
ครับ
นะครับ
อ่า
พันตำรวจเอกไตรเมธอู่ไทยพันตำรวจเอกชุมพลพุ่มพวง พันตำรวจเอกสำริดเกตแย้ม พันตำรวจโทวิบูลย์ถิ่นวัฒนากูล
อืม
และพันตำรวจโทวิรดลทับทิมดีครับทั้งหมดนะฮะถูกลงโทษในในในฐานความผิดน้อยใหญ่แตกต่างกันออกไปนะครับตามฐานความผิดนะฮะตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราเก้าสิบเอ็ดวงเล็บสองครับ
อืม อืม อันนี้ปปชเขาชี้มูล
ชี้มูล
ครับ
นะครับนี่ฮะก็มีการลงโทษกันไปบ้างแล้วเนี่ยนะครับนี่ฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับก็ลองก็ลองไตร่ตรองดูนะฮะว่า
อืม
คดีรถชนตายเนี่ยฮะถามว่ามันเป็นคดีธรรมดาไหมเนี่ยคุณโน้ต
อืม
มันเป็นคดีทั่วไปนะฮะ
คดีอุบัติเหตุทั่วไป
ทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรฮะไม่มีซับซ้อนนะรถชนคนตายเนี่ยเกิดทุกวัน
ครับ ครับ
มีทุกวันวันละหลายกรณีด้วย
อืม ใช่
บางกรณีตายกันไปสิบก็มีฮะไม่ได้ไม่ได้มีพิสดารอะไรฮะแต่ว่าคดีนี้เนี่ยมีตำรวจโอ้โหระดับนายพลระดับ
อืม อืม
ระดับเยอะไปหมดฮะอัยกงอัยการเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเยอะไปหมดเลย
ครับ ก็อย่างที่บอกครับ คดีนี้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่ว่าคุณไปทำให้มันซับซ้อนกันเอง มีเงื่อนงำกันเอง
แล้วมันเพราะอะไรอ่ะเพราะมันเพราะอะไรล่ะเนี่ยที่เขาบอกว่าโอ้โหเราเนี่ย
ครับ อืม
รู้เรื่องนี้เพราะสื่อต่างชาติ
ใช่
ออกมาเปิดเผยด้วยนะ
อืม
นั่นหมายความว่าถ้า ซี เอ็น เอ็น ใช่ไหม ซี เอ็น เอ็นนะถ้า
อืม
ซี เอ็น เอ็น ไม่ได้ออกมาเปิดเผยเนี่ย เราก็ยังไม่รู้นะ
ครับ
เราก็ยังไม่รู้นะเขาก็ทำกันเงียบกุบงิบกุบงิบกุบกิบอะไรกันไปเนี่ยแหละ
อืม